เก็บเลย เก็บเออสูงสูง สูงเออสูงเลย สูงเลย สูงสูง สูงเลย สูงเจ้าอย่าไปอยู่ข้างหน้า
ปล่อยปล่อย
เจ้าอย่าไปอยู่ข้างหน้าเจ้าออกเลย
อ่ะ
สูงเลยสูง บนสูงเออ สูง
สิส่งสิส่งแหลกอย่างเดียว
เออเอา เออ ลงลง เจ็บลงลงลง ลงลง ลงลงลงเจ็บลงลง ลง เออเอา เอา เออ อืม เอา อืม เอา เออ เอา เออเอา เดินมาเดิน เดินมา เดินมา เดินไป ลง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  ลงลงลงเลยเจ็บลง เจ็บลงเลย เออลง ลง เออ ลงเอ เออมันจังหีเออนั่นนะ เออเอา
โอ้ตาได้สิได้บ่
เจ็บ เออ
ไฟคือดับอีก ฝนก็บ่ตก
มันเอาแม่นคืออะไรมันดับอีกเลย
บ่บ่
เอา
ฝนก็บ่ตกบ่อันนี้นะมันคือ
เอา
ครับ เดี๋ยวอาบน้ำให้ แป๊บนึง
หลังเป็นรองครึ่ง เอา
มันคือจานประกาศเลย ทางห้าที่ก็
เป็นบวกเป็นบวกเลย
ทุกคนก็สร้างมันยอมได้ต่างห้า เราดูกับเขาห้า ยอมกันคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เออ เอา เจ้าเอาเครือสบามาให้ใครนะ เดี๋ยวเจ้าทูข้างล่าง เออพี่แหน่าอย่าง เยอะ
เหนื่อยดิ
ลงที่ลงเยอะ แยบลง ลงเลย ลง
ไอ้จะกูดูนะตอนเหนื่อยเหนื่อย
เออ เจ้าจะขอตกไปได้บ้างหัน
ฮะ
ขอให้ตกไปบ้างไหน
อยู่ใต้ขาเลยนะ
เอาฮะ เห็นเลย อืม เริ่มด้วย เอาลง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  ลงลงลง ลงลงเออ เออ แยบ แยบแยบแยบลง แยบลง เออ เออ เนาะ มันยังไง เจ้า เจ้าถือบ้างดิ บอสทางทางดูมาต้องล้างออกเลย
โอ้เป็นฟองดีเลย
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
ไอ้ที่มันจะ
ของดีมากทุกคน
โอ้ฟองมากเลย ไอ้กับพี่เจพี่เจเด้อ โอเค พี่เจพี่เจเด้อ
เออ กินน้ำให้นะ เออ เออ
พี่ครับยังไงพี่เจเด้อยังไงยังไงเนาะ งั้นเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวจะเสริมรองก่อน
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอ๊ะ เอา
เชือกไม่ใช่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เอาเอา เอา
โอ้
เอา เอา
ที่ว่าที่เขาเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเออ ยกน้ำมาจุ่มได้เอาเอา
ฮะ
น้ำมาจุ่ม เอา เดี๋ยว
เดี๋ยวนึงแป๊บนึง
เออ อืม เดี๋ยว เออ เอา เนี่ย เอา เอา เออ เอา เอา หัวลง ลงเออ เอา ลง หัวบ่เอา เออlà anh đâm cái này vậy hả? Ờ. หัวเราไป
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
อ่าอ่าอ่า
เอาเออ เอา
อ่าอ่า
เนี่ ย เออ เอา เออ
เลือกไปเลยบ่
เอาไปเอา เออ เออ กองดีครับทุกคน
ของดีขนาด
อ่าลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเลย
ลุก
ขึ้นเลย เออ เออเอาน้ำเปล่ามาสาดเธอหนึ่งกันเดี๋ยวไปจับปากไว้ เออ เออ ยี่ สาดได้กับทุนเลยเอาเดี๋ยวจะจับปากไว้ เอา เดินมวย เดินขี่
น้อง
เดิน ให้เป็นเป็นนะเดิน เออเอาเออ ตาจะมองมันมีดินแล้วก็ถูถูน้ำหางมันนั่นเด้
ครับ
เออเดี๋ยวจีเข้าไป เอาเงินซอยบุญเพิ่นก่อน ใน เอฟ ซี เพิ่นซอยมา เมื่อวานพันหนึ่งเอาอยู่ก่อน ตอนไหนซอยเขาเลย เฮ้ย เออ เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อยู่ป่ามีคนอาบน้ำให้อย่างนี้ไหมเดินมวย เออเดินอีกเดิน เดินอีกเดิน
มา
เดิน เดินเดินเดิน เดิน มวย เออเอาเอา เอา เฮ้ย
อ่ะ
โคนหางมันโคนหางมัน เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแบบฟองๆไปเลย
มามา มา เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เออ
อืมอืม
เย้เคยเคย
นะ
เอ๊ะ
ขั้นขั้น
เอ๊ะ เออ ตั้งใจได้แห้งจ้ะ ไอ้เปียกกระดาษวันบันลักมัน เออ
อ๋อ
โอ้แขนหักแล้ววะ ยังหักวะ เอ๊ะ
เดี๋ยว
เออโอเคเอาอืมเอาเออ เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวลงหัวลง
เดี๋ยวทูให้เดี๋ยวทูให้
หัวลง เออเอา เอาไม่ต้องนั่ง
ลุกลุกลุก
เออเดี๋ยว
ลุก
มา ขึ้นแล้วขึ้น โอ้ยขึ้นมา
ลุกขึ้น
ขึ้นแล้ว ขึ้น
ครับผม
ขึ้นเออ
อืม
ขึ้นมา
ลุกขึ้น
เออเอา
เดี๋ยว
เออเอา อืม
แกง
ใส่หางไว้หลายเลยเอา
ครับครับเดี๋ยวกัน
ที่เดิมก็ว่า
มันโดนดิน
เออ
เออวางให้โจก็ต้องมองให้แล้วที่ลำลังแล้วสุดลังที่ดี
รถไปอะไรบุการบรรยาจอดรถ รถนะก็ไป
เอา
อ่าอ่าอ่า
โอเคอะไรมันปะ
เดี๋ยวนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดู เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
จะโดนแปะลักเลยกัดตัวลัก
ไหนไหน
ลักตัวยังยับไปต้นกระร้อนไปแล้วไปได้
ได้นะ
อืมอืม
เอา เอ๊ะ เออ แฮะอืม
อืม
พอแล้วละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังสิ
หางดิ
ทางครบไปแล้ว
เออ
ลบขา
เอ๊ะ
อ่าอ่า
เอ อ
อ่า
ที่แล้วมันปะ
โอเค
เอา มา
จับเสือก่อน
จับจับจับกล้องหันกล้องหันนะ เอา เออ เอา อืม เออ เดินหน่อย เออ
โอ้โห
เอ็ก
ครับ
เอ็ก เอา เออเถอะ นายก เอา
ฝั่งนี้จะมืด
เบนเบนเลยเบนเบนเบน เบนเบน อีก
หางกระดกเลย
เออ อืม
เอาแป๊บมาใส่เลยเฮ้ย
คืออยู่ไปอยู่ใส่แบบนี้
โอ้เราไปสิหูน้ำเนาะ
เฮ้ย
กูอยู่ที่ลูกออกมาเมื่อกี้หรอ
โอ้ไปได้ถือไปอยู่นี่นะอันนี้นะกลางมันเหยียบติ หายวัดโตนั่นมันมัน
เอ๊ะเป็นหยังจังบ่เอาใส่ไว้แต่หมุนลูกมันน้ำกันไว้เนาะ
ก็วางไว้นำกันเนาะ
ไปหาวะนะ อะไรจะหนีก็กิน
อืม เออ อืม
เอาสูงๆมาอีกจักหน่อย
นะ เฮ้ย เอ๊ะ มันได้อีกหรือ อืม
ไปค่ะจุเนี่ย
เอา เอาออกแล้วทุกคนเลย ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับภารกิจเช้านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาอาบดินต่อนะครับ หลังจากที่อาบน้ำให้แล้วตุลูก็จะมาอาบดินต่อ ครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืน ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานธุรกิจการค้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม สวัสดีครับ